สวัสดีครับ ผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับ ผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็ก กระดาษ ขวดแก้ว พลาสติก น้ำมันพืช แล้วก็สินค้าอีกหลากหลายรายการครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่คลิปพิเศษประจำสัปดาห์ครับ ในทุกๆสัปดาห์แบบนี้นะครับ เราก็จะมีคลิปพิเศษนะครับที่เป็นเกร็ดความรู้ดีๆนะครับ ก็จะมาเล่าแบ่งปันให้ฟังนะครับผม และแน่นอนครับในสัปดาห์นี้นะครับ เราก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับตัวประเภทสินค้าที่เรารับซื้อนะครับ แล้วก็ประเภทสินค้าตัวท็อปเนาะที่ค่อนข้างมี ปริมาณมากของบริษัทเรานะครับ แต่ก่อนที่ไปเริ่มกันนะครับ ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนเลยว่าร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ ตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดครับ ร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์หยุดทุกวันอาทิตย์ครับ เปิดตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าซื้อของถึงเวลา 5 โมงครึ่งตอนเย็นครับ และสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก แล้วคุณอาจจะไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านนะครับ คุณไม่ต้องกังวลครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะไม่มีรถขนมา ไม่มีคนช่วยยกช่วยขน สินค้ามีขนาดใหญ่นะครับผมหรือไม่มีถุงใส่มาไม่ต้องกังวลเลยนะครับ บริษัทเราก็จะมีบริการออกไปจัดเก็บให้นะครับ ขั้นตอนง่ายมากลูกค้าก็แค่แอดไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID Line ที่ @cwrecycle ครับ หรือปกติแล้วเราจะทำการแปะตัวลิงก์ Line แอดนะครับไว้ให้บนแคปชั่นครับ ลูกค้าแค่แอดไลน์ถ่ายรูปขยะแชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าบริษัทเราเนี่ยรับซื้อเนี่ยมีรับซื้อประเภทอะไรบ้างนะครับผม ก็ต้องเกริ่นให้ฟังแบบนี้ก่อนเลยว่าจริง ๆ บริษัทเราเนี่ยย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อ 30 ปีที่แล้วที่คุณพ่อเริ่มต้นทำธุรกิจนะครับ แต่แรกเริ่มเดิมทีเลยเนี่ยเรารับซื้อแค่พลาสติกอย่างเดียว พลาสติกที่ผมว่านี่ไม่ใช่พลาสติกแบบทุกประเภทนะ พลาสติกที่ผมพูดถึงนี่ผมหมายถึงพวกตระกูลพลาสติกรวมที่ไม่ใช่ตัวเพกใสด้วยนะ แรกเริ่มเดิมทีเลยเนี่ยคือคุณพ่อเนี่ยเขาจะเริ่มต้นซื้อตั้งแต่พลาสติกอย่างเดียวก่อนก็คือซื้อพลาสติกประเภทเบอร์ 2 ตระกูลของเป่า HDPE ซื้อตระกูลเบอร์ 4 LDPE ซื้อเบอร์ 5 PP นะครับผมอันเนี้ยเป็นพลาสติกประเภทแรกเลยที่เขารับซื้อมาเนาะเราก็เริ่มจากการรับซื้อพลาสติกอย่างเดียวมาทำโรงโม่นะครับผมบดย่อยต่างๆ แล้วก็ส่งขาย ทีนี้พอเราทำสินค้าอย่างเดียวปุ๊บเนี่ยมันมีปัญหาว่าพอช่วงไหนที่ราคามันไม่มีเสถียรภาพหรือมันสวิงสูงๆแบบขึ้นลงมากๆอะไรอย่างเงี้ยช่วงไหนขึ้นก็โอเครอดไป แต่ช่วงไหนลงเนี่ยมันกระทบหมดเลยทั้งบริษัท เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพ่อก็เลยเริ่มที่จะขยับขยายประเภทการซื้อสินค้านะครับผมจากพลาสติกก็เริ่มหันมารับซื้อสินค้าประเภทเศษเหล็กเพิ่มเติมนะครับอันนี้เราค่อยๆเริ่มกันมานะครับผมเนาะเหล็กก็จะซื้อเป็นตระกูลเหล็กหนาเหล็กบางธรรมดาเนาะอลูมิเนียมก็ยังไม่ได้ซื้ออะไรเยอะแยะก็ซื้อมาแล้วก็ขายผ่องถ่ายต่อนะครับในช่วงแรกๆเนาะ พอช่วงต่อมาปั๊บเนี่ยก็ช่วงแรกจำได้ถ้าจำความไม่ผิดรู้สึกว่าจะเป็นช่วง 5 ปีแรกเป็นช่วงที่เราซื้อของแค่ประเภท2อย่างเองแล้วหลังจากนั้นมาเราก็เริ่มซื้อมากขึ้นนะครับผมเช่นพอเริ่มซื้อไอ้ตัวเครื่องอัดพลาสติกเพกใสมานะครับผมเริ่มซื้อในส่วนของพวก กระดาษเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะกระดาษก็จะซื้อกระดาษแข็งกระดาษย่อยซื้อขาวดำนะครับก็จะมีการขยับขยายรายการซื้อขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมจากนั้นก็เริ่มไปซื้อพวกตระกูลท่อ PVC รองเท้าบูทรองเท้ายางนะสมัยก่อนนะแล้วก็ซื้อตระกูลอลูมิเนียมแล้วก็มันเริ่มซื้อพวกเศษกงเศษแก้วตามมานะครับผมเนาะ ร้านเราเนี่ยเปิดมา30 ปีช่วง5 ปีแรกซื้อสินค้าแค่ประมาณ2รายการเท่านั้นเองหลังจากนั้นมาก็ขยายรายการซื้อนะครับเป็นทั้งสิ้นเนี่ยตอนนี้ในใบราคาของผมเนี่ยมันจะมีทั้งสิ้น116รายการสินค้าที่เราทำการรับซื้อเนาะเช่นเหล็กหนาเหล็กบางกระดาษย่อยกระดาษแข็ง พลาสติกดำพลาสติกรวมพลาสติกขวดขุ่นอะไรเงี้ยมันจะมีทั้งหมด116รายการใน list รายการสินค้าที่เรารับซื้อนะครับผมแล้วก็ถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วก็เกือบจะครอบคลุมแต่เราไม่ได้พูดว่าเรารับซื้อทุกอย่างที่เป็นขยะรีไซเคิลนะบางอย่างมันก็ยังไม่ได้รับซื้อเหมือนกันนะครับที่มันสามารถรีไซเคิลได้และที่เรายังไม่ได้รับซื้อมันก็มีเนาะเพราะณปัจจุบันเนี่ยเราส่งได้แค่ประมาณ116รายการแต่มันจะมีอีกบางประเภทที่มันอาจจะยังเอาไปซื้อเอาไปขายไม่ได้เรายังหาปลายทางไม่ได้นะเช่นพวกที่นอนนุ่นอย่างเงี้ยเราหาไม่ได้แล้วเสื่อน้ำมันอย่างเงี้ยเราหาไม่ได้แล้วนะครับผมพลาสติกบางประเภทบางรายการนะครับผมเนาะที่เป็นตัวจมอย่างเงี้ยเรายังหาขายไม่ได้เนาะแล้วก็พลาสติกที่เป็นเกรดมัลติพลาสติกอะไรเงี้ยก็ยังหาขายไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเราซื้อ116รายการเนี่ยครบไหมก็ยังไม่ครบนะครับผมก็อาจจะยังมีขาดบ้างกระจุกกระจิกนะครับในบางรายการนะครับผมประเภทหลักๆที่ผมซื้อคืออะไรบ้างผมจะแบ่งหมวดหมู่เนี่ยออกประมาณ6ประเภทหลักๆเนาะประเภทแรกที่ผมรับซื้อก็คือจะเป็นประเภทโลหะ โลหะประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับจะเป็นพวกตระกูลเศษเหล็กต่างๆเป็นพวกทองแดงทองเหลืองอลูมิเนียมสแตนเลสพวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มโลหะนะครับกลุ่มที่2ก็คือพลาสติกนะครับก็คือจะเป็นพวกเพชรใสเป็นพวกของเป่าเป็นพวก PP แล้วก็เมื่อ5ปีที่แล้วเราเพิ่งมาเริ่มรับซื้อพวกตระกูล PS ABS ต่างๆเพิ่มเติมขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะเป็นประเภทที่เราเพิ่งเริ่มรับซื้อเมื่อไม่นานนี้เองนะครับผมแล้วประเภทต่อมาจะเป็นประเภทกระดาษนะครับกระดาษเราก็จะซื้อพวกตระกูลกระดาษย่อยกระดาษแข็งเป็นการซื้อพวกกระดาษขาวดำกระดาษหนังสือพิมพ์แผงรังไข่อย่างนี้นะครับผมแล้วก็จะมีการรับซื้อเป็นประเภทเหมือนกันนะครับแล้วอีกตัวที่ซื้อเนี่ยก็จะเป็นพวกตระกูลเศษแก้วต่างๆเนาะเศษแก้วนี่ก็ซื้อแก้วแดงแก้วขาวซื้อพวกเบียร์ลังต่างๆเนาะเบียร์อย่างที่ผมบอกไปมันจะมีขวดบางประเภทที่ต้องใส่ลังขายนะเพราะว่าราคามันจะได้ค่อนข้างสูงกว่านะครับแล้วก็ประเภทต่อมาก็จะเป็นกลุ่มของ used cooking oil น้ำมันพืชต่างๆตัวนี้เราก็มีการซื้อ ตัวน้ำมันพืชเนี่ยเราเพิ่งจะซื้อมาได้ประมาณสักปี 2017-18 ประมาณนั้นที่เราเริ่มซื้อกลุ่มน้ำมันพืชนะอันนี้ก็เป็นสินค้าที่เรามีการแบบรับซื้อเพิ่มเติมขึ้นมานะครับแล้วก็แนวโน้มก็คือปีนี้เราก็มีการที่จะออกไปพูดคุยด้วยนะครับผมกับบริษัทมหาชนเนาะเกี่ยวกับในเรื่องของการรับซื้อต่างๆเนาะเพราะว่า เราประเมินสถานการณ์ดูเนี่ยผมว่าการแข่งขันในตลาดรีไซเคิลเนี่ยค่อนข้างดุเดือดขึ้นเรื่อยๆทุกวันเพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องตามหาพวก partnership หรือพวก ecosystem ของเราต่างๆเนี่ยเข้ามาเติมไว้นะแล้วก็หมวดสุดท้ายผมจะเรียกมันว่าเบตเตอร์เลตเบตเตอร์เลตก็จะเป็นพวก PVC รองเท้ายาง CD DVD ม้วนเทปอะไรอย่างเงี้ยพวกอะคริลิกอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นพวกสินค้าเราจะแบ่งออกเป็น 6 หมวดหมู่หลักๆเนาะใน 116 รายการทีนี้วันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับสินค้าตัวท็อปของเรานะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวผมเปิดข้อมูลเลยนะฮะเพราะว่าปกติบริษัทเราในเวลาเราทำงานอย่างนี้เนาะมันก็จะมีตัว Data นะครับที่เราเอาไว้บริหารดูภาพรวมด้วยนะครับผมถ้าเป็นหมวดหมู่สินค้าที่มีการซื้อมากที่สุดเลยนะเอา 5 อันดับแรกเลยนะเดือนตุลาคมปีที่แล้วจนมาถึงนะเดือนพฤษภาคมณปัจจุบันนะครับผมประเภทแรกที่เรารับซื้อสูงที่สุดเลยเนี่ย คือเศษเหล็ก เศษเหล็กก็จะเป็นพวกเหล็กหนาเหล็กบางเป็นพวกกระป๋องเหล็กสังกะสีต่างๆในตอนนี้สัดส่วนการซื้อของสินค้าทั้งหมดมีทั้งหมด 34.3% เนาะอันนี้เป็นสินค้า top อันดับ1ของเราเลยนะครับ top 5นี่อันนี้เป็นอันดับ1เลยคือเศษเหล็กเนาะแต่ปีนี้เป็นปีที่เศษเหล็กเราซื้อเข้าเยอะใช่ไหมแต่มันดันมาเกิดประเด็นต่างๆเกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมนะหลังจากที่มีเหตุการณ์แผ่นดินไหวแล้วก็มีการตรวจสอบต่างๆก็ทำให้โรงเหล็กเนี่ยก็ถูกสั่งปิดตรวจสอบอยู่ชั่วขณะหนึ่งนะครับในช่วงประมาณเดือนเมษาพฤษภาที่ผ่านมาก็เลยทำให้ช่วงเมษาพฤษภาเนี่ยราคาเศษเหล็กเนี่ยค่อนข้างแย่มากนะผมบอกเลยว่าค่อนข้างวิกฤตเลยสำหรับใครที่สต็อกเหล็กไว้เยอะๆนะอย่างของเรานี่ก็ติดมือนิดหน่อยแต่ก็โอเคก็ต้องยอมรับ คือไม่ขายก็ไม่ได้เพราะมันไม่มีตังค์หมุนมันไม่มี cash flow สุดท้ายเราก็ต้องขายตามรอบอยู่ดีนะครับ สินค้าอันดับที่2ที่ผมมีการซื้อสูงที่สุดนะใน top 5นะอันดับ2ก็คือหมวดกระดาษนะครับตอนนี้กระดาษเนี่ยเราจะซื้ออยู่ที่ 29.7% นะครับของสินค้ารวมทั้งบริษัทนะจากข้อมูลนะก็ถือว่าเยอะเหมือนกันกระดาษเนาะกระดาษปีนี้ ก็ไม่ได้หวือหวามากมายนะขาวดำก็โอเคพอรับได้แต่พวกกระดาษย่อยกระดาษแข็งในปีนี้ผมบอกเลยว่าอาการนี่ดูแล้วทรงไม่ดีนะครับแล้วก็ในอนาคตผมก็ว่าพวกราคากระดาษอะไรเงี้ยก็ทรงก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับ หมวดต่อมาที่ซื้อรองลงมานะครับก็จะเป็นหมวดของกลุ่มตระกูลพลาสติก ตระกูลพลาสติกนี่ก็โอเคนะซื้อประมาณ7ประมาณ 8% กว่าๆพลาสติกเนี่ยเป็นช่วงปีที่ ค่อนข้างมีของน้อยมากนะปีนี้ ส่วนใหญ่ของเรา top five มันจะเป็นเหล็กกับกระดาษซะมากกว่าอันดับ 3 เป็นพลาสติกนะครับผมก็โอเค แล้วก็อันดับ 4 ที่ปีนี้มันแปลกๆขึ้นมาก็ตระกูลแก้วแดงในแก้วแดงของเราในปีนี้ข้อมูลเข้ามาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะกว่าปกติเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับผมเนาะสำหรับสินค้าอันดับที่ 4 นะครับผม แล้วก็สินค้า top five อันดับที่ 5 นะครับที่มีการซื้อขายซื้อเข้าสูงที่สุดนะของบริษัทเราเนาะก็จะเป็นแก้วขาวในปีนี้นะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมผมว่าปีนี้พวกตัวเลขต่างๆของสินค้า top five ของเราค่อนข้างเปลี่ยนแปลงไปเยอะพอสมควรเหมือนกันเนาะ อย่างเช่นปีที่ผ่านๆมาก่อนๆหน้านี้ก็จะเป็นพวกตระกูลเศษเหล็กเป็น พลาสติกจะเยอะเป็นอันดับ 2 เลยแต่ปีนี้พลาสติกค่อนข้าง drop down เนาะแล้วก็เป็นพวกกระดาษแทนเนาะอันนี้ก็ต้องมีการแก้เกมกันในเชิงของ marketing นะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมเล่าให้ฟังสรุปโดยภาพรวมนะสินค้าที่เรารับซื้อเนี่ยตอนเราเริ่มต้นทำธุรกิจเราซื้ออยู่แค่1รายการก็คือพลาสติกแล้วก็เริ่มค่อยมาซื้อเป็นเหล็กแล้วก็มาซื้อเป็นพวกตระกูลกระดาษแล้วก็ซื้อสินค้ารวมเนาะแล้วก็เราซื้อทั้งสิ้นอยู่6ประเภทนะครับผม116รายการเนาะซึ่งถามว่าครอบคลุมไหม ยังมีอีกหลายประเภทที่เรายังหาตลาดไม่ได้เราก็เลยยังไม่ได้รับซื้อนะครับผมเนาะก็ แล้วก็สินค้า top five ของเราปีนี้ค่อนข้างมีการเปลี่ยนแปลงเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ทำธุรกิจของเก่านะก็อยากให้กลับไปทำพวกข้อมูล Data พวกนี้ด้วยนะพวกนี้จะมีผลมากเลยนะในการตัดสินใจเนาะเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยในอนาคตผมอาจจะลดจำนวนประเภทสินค้าการซื้อก็ได้แล้วผมก็มาซื้อแค่สินค้าบางประเภทที่มันเป็นจุดเด่นชูๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยบางรายการเราจะได้ไม่ต้องสต็อกให้มันจมเงินนะครับก็เป็นไปได้นะก็ข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจของเก่าเนาะหรือผู้ที่ทำธุรกิจอยู่เนาะผมบอกเลยว่าข้อมูลสำคัญมากๆนะครับก็อย่าลืมที่จะเก็บพวก Data ข้อมูลต่างๆไว้จะได้เป็นประโยชน์กับเราในการตัดสินใจด้วยนะครับถ้างั้นเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อๆไปขอบคุณครับ